สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ออกมาที่ที่ไหนคะ
ที่เดิมค่ะหลังจากกินส้มตำเสร็จเนาะก็จะมาเก็บบัว
ที่นี่คือ
นี่สระบัว
บัวหลวงนะคะรู้จักไหมคะ
เห็นไหม
มันจะมีเมล็ดเนาะใช่ไหมมีฝักอ่ะ
อือฮึ ใช่มันกินได้
สามารถที่จะกินได้ เราจะพาทุกคนนะคะ ลงเรือเนาะมีเรืออยู่ฝั่งทางนู้นเดี๋ยวจะพาพายเรือไปดูนะคะว่า
เออ ไปกลางบ่อเลยไปเก็บไปเก็บเม็ดบัวเขาเรียกฝักบัวมากิน
ใช่ค่ะ จะมีจะมีดอกนะคะ ดอกก็จะสวยสามารถเอาไปไหว้พระได้นะคะ
อืม จ้ะ
เม็ดมันเนาะเมล็ดมันเนาะฝักมันนะคะก็สามารถที่จะแกะกินได้นะคะ
อือฮึ
ก็คือสวยงามมากก็ใหญ่อยู่เนาะมันใหญ่อยู่เนาะน้ำก็ไม่ได้ลึกหรอกค่ะ แต่ว่าเราก็อยากจะพายเรือนะคะ เพราะว่าถ้าลงน้ำอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะเปียกนะคะ ทุกคน
ไม่ใช่แค่เปียกนะเพราะว่าบัวหลวงอ่ะมันจะเป็นหนาม
เออ แล้วมันจะมีหนามอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ
อืม
บัวบัวหลวงเนาะ
นี่
อะไรอ่ะ
ฝรั่งขี้นก
ฝรั่งค่ะ
กินให้ดู
อร่อยไหมคะ
อืมอร่อยมาก
มันต่าง
อยู่บนต้นเยอะมากเลย
มันต่างจากฝรั่ง
ที่นี่นะอุดมสมบูรณ์มาก
มันต่างจากฝรั่งใหญ่ยังไงคะ
ใหญ่ดี
ต่างกันยังไง
อ๋อ
ความรสชาติอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันจะหอม
แค่นั้นเอง
ใช่มันมันมันจะหอมอ่ะ
อ่ะ
ถ้าฝรั่งขี้นกมันจะหอมแต่ถ้าฝรั่งแบบเป็นพันธุ์สายพันธุ์เขาอะเนาะมันจะมันจะกรอบอ่ะ
อันนี้
แต่อันนี้อันนี้ก็กรอบนะแต่ว่ามันจะไม่กรอบเท่าอันนั้น
อันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ทุ่งนาของน้องกระต่ายนะคะน้องกระต่ายที่ว่ามาเคยมาออกคลิปกับดิฉันนะคะ
มันก็
เดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้ดูค่ะ น้องกระต่ายสตอรี่ของเรานั่นเองค่ะ ที่นี่คือทุ่งนาของเขาแล้วก็ป่าฝักบัว ป่าดอกบัวของเขานั่นเองนะคะ ไปกันเลยค่ะทุกคนไปดีกว่าค่ะ
ไปเดี๋ยวไปเก็บบัวกัน ไปเดี๋ยวจะพาไปเก็บบัวนะคะ
มาค่ะ จะพาลงเรือนะคะ วันนี้นะคะ
เมื่อกี้เกือบตกคลองดินเหนียวมากเลย
อันนี้คือทุ่งนาของน้องกระต่ายนะคะ
อืมนี่ดูเขาเรียกอะไรอ่ะเธอเขาเรียกอะไรนะน้อยหน่าดกมาก
น้อยนาดกมากค่ะ
ยายถ้าลงเรือขี่สองบ่ได้เด้ มันจะลม
ว้ายจริงเหรอ
อย่าเอาอย่าเอาอันนี้ลงไปเด้อย่ามันถือน้ำว่าเขาขี่ผู้เดียวเขาขี่ได้อยู่
อ๋อขี่ได้อยู่ว้ายเธอต้องเป็นคนพายแล้วฉันจะอยู่ขอบขอบไปถ่ายให้
ไปเก็บบัว
ดีนะยายมาบอกก่อนไม่งั้นจมไปเลยทั้งสองค่ะเธอนั่นมันดอกอะไรอ่ะดอกบัวสวรรค์ไปดูก่อนนี่ดอกบัวสวรรค์นี่ทุกคนมันหายากมากเลยนะตอนเนี้ย
เออ สามารถมาทำคลิปได้นะเนี่ยที่นี่เนาะ
เออ นี่นี่ทุกคนเคยเห็นไหมดอกบัวสวรรค์นี่สวยมาก
ให้ฉันเข้าก็ให้ฉันเข้าไปด้วยได้ไหมอะ
นี่สวยมากสวยมากเลย
รู้จักไหมคะทุกคน
อันนี้จริงๆเลยในป่าอุ้ยสีเหมือนกางเกงเลยอะตอแหลมาก
มันน่าจะสายพันธุ์เดียวกันกับดอกกระเจียวหรือเปล่าเนาะ
อุ้ยสวย คล้ายๆนะแต่ว่า
อันนี้มันจะยาวขึ้นมา
เออ ใบมันคล้ายๆคล้ายๆกับอะไรนะเมื่อกี้ดอกกระเจียวเหมือนกันคล้ายๆกัน
ดอกไม้กับคนอันไหนสวยกว่ากันคะ
ต้องดอกไม้อยู่แล้วค่ะหนู
ดูสิคะผักสวนครัวเขาเยอะมากเลยค่ะ
ไป ดูหน่อไม้ก็เป็นนี่ไปดูหน่อไม้ก่อนเร็วๆเดินไป
หน่อไม้อันนี้มันแข็ง
เออแต่มันสวยนะที่ที่ให้มาดูนี่คือให้มาดูสีไง
สรุป
นี่เขาเรียกหน่อไม้อะไรไม่รู้ว่ามันมันดูแบบมันดูแบบสีสวยอ่ะมันกินได้ใช่ไหมพันเนี้ย
นี่ ไม่รู้
น่าจะกินได้แหละมั้ง
เห็นไหมคะ
เออไหนต่อ
อันนี้ก็แก้วมังกรฝรั่งเห็นไหมนู่นน่ะ
อุ้ยฝรั่งลูกโตมากทุกคนอยากจะซูมมากเลยค่ะเนี่ยตรงเนี้ยต้นเนี้ยน่ะเห็นไหมอืมบ่อน้ำก็น่าจะมีปลานะ
หอไอเฟล
นี่แก้วมังกร
ซูมหอไอเฟลให้ดูหน่อยสิคะนู่น
นะคะ นะคะมีด้วยเหรอหุยสวยมากสวยจริง
ฉันขอบคุณค่ะที่ชมนะคะฉันสวยเหรอ
ถ้าอยากแคปนะไปแคปได้เลยเออสวยย้อนแสงสวยมาก
มาค่ะทุกคน
อ่ะไป
มาป่าบัวกันดีกว่าเรา
ไปที่บัว
ตรงป่าบัวก็จะมีเด็กน้อยอันนี้หวายรู้จักไหมคะ
นี่ครัวป่าไผ่ได้อยู่ตรงนี้สามารถทำได้หลายคลิปเลยนะเธอ
รู้จักไหมคะหวายค่ะต้นหวายนี่แหละค่ะต้นหวายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
หรอ
ใช่
ทุกคนดูหนามนะแหลมมาก
น้ำหวายนั่นเองค่ะ
อืมอันนี้อย่าเพิ่งถามก่อน
ก็จะมีเด็กๆคือ
หวายอันเนี้ยเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ก็กินไง
กินได้หรอ
มันเขาจะตัดเอาอะไรนะยอดมันอะเอาไปแกงมันก็จะมีรสชาติขมๆแล้วก็ทำอย่างอื่นก็ไม่รู้นะคะอาจจะไปทำอย่างอื่นได้นะคะ
อ๋อ ได้ทำอย่างอื่นก็คือหวิงฉันเคยเห็นคนสมัยโบราณเอาไปทำขอบหวิงอ่ะเออเอาไปทำขอบหวิง
ขอบเนาะ นี่ไงหน่อไม้เธอดูสิ
ได้อยู่เออนี่ก็สวยหน่อไม้นะทุกคนนะมันมันโตแล้วปะ
อุ้ยดูสิน่าสงสารเนาะ
ที่นี่เหมาะมากเลยอ่ะ
เพียเหรออุ้ยดูเพียดิเต็มเลยอะ
วิดูน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เนาะ
เหมือนเห็บหมาเลยอ่ะดูดิน่ากลัวมากจริงๆแล้วอันนี้เป็นโรคนะที่มีที่มีแบบอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาเป็นโรคนะ
มีแค่ให้นั่งด้วยนะคะทุกคนนี่คือเรือนะคะ
อ๋ออันนี้คือเรือเรือที่ทำออกมาจากถังนั่นเองแต่มันมีน้ำเข้ามาด้วยเธอจะคว่ำไหมอ่ะ
ฉันจะขึ้นไปยังไง ฉันไม่รู้ฉันจะลองดูคว่ำฉันก็เล่นน้ำอยู่นี่แหละไม่เป็นไร
ไม่แต่เรื่องของเรื่องคือเธอว่ายน้ำได้แต่ฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ
มันไม่ได้ลึกไงแกก็บอกอยู่ว่ามันมันไม่ได้ลึก
เออดีนะยายมาบอกไม่งั้นมึงจมแน่ๆแกบอกว่ามีที่ลึกกับที่ไม่ลึกนะจ๊ะบอกไว้เลย
ลึกก็ไม่มาก
เออนี่ฉันไม่ได้ลงนะแต่ว่าให้แกพายไปแล้วก็ไปตรงที่บัวสวยๆแล้วก็
ไม่ลองดูอ่ะไม่ลองขึ้นมา
แล้วก็ แล้วก็เอาชีวิตฉันไปเสี่ยงได้ไงคะกับรายการของคุณน่ะเกิดฉันตกแล้วหล่น
ไม่ลอง ไม่ลึก แล้วมันพายไปยังไงอ่ะ
ตายลงไปเพราะรายการนี้ทำไงคะ
<laughs> ฉันพายยังไง
ดูดิพายยังไม่ไปเลย
อุ้ยมดก็กัดฉัน
ระวังนะคะลูกเดี๋ยวตกน้ำนะ
อุ้ยมดกัด
นี่น้อง
ฉันจะไปยังไงอ่ะ ไป ไป
ทุกคนมันบัวมันดูดิคือมันมันกว้างมากแล้วมันก็เป็นเป็นเป็นบ่อที่ใหญ่มากเลยนะคะ
อุ้ยฉันพายไม่ได้อ่ะเธอ
ฉันว่าเธอไปไม่ได้แล้วล่ะ
ฉัน ไปนะถ้าไปนะอาจจะไปได้แต่ฉันจะกลับไม่ได้
ไม่มันอาจจะเป็นช่วงที่แบบเป็นดินอยู่หรือเปล่าต้องต้องเอาไปอีก ต้องเออต้องดันไปอีกดันไปอีกเอาดันไปดิ ดันไปเออนั่นแหละเออใช้ความสามารถหน่อยดิ
อุ้ยฉันเสียว
เอาไม้พายดันดันไปก่อน
ว้าย นี่นี่
อ้าย ตกแน่ๆค่ะ
ฉันว่า ฉันว่าฉันไม่ไปแล้วแหละค่ะ
อ้าย
อุ้ย
หลอนอ้าย
อ้าย
พลิกแน่ๆค่ะพลิกแน่ๆหนู
มึงดึงกูกลับดิ
พลิกแน่ๆอ้าย
อ้ายดึงดึง
อ่ะตอนนี้การช่วยเหลือแล้วนะเป็นการช่วยเหลือแล้วนะ เปลี่ยนใจแล้วค่ะเปลี่ยนแผนแล้วไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้วค่ะแล้วฉันจะขึ้นยังไงอ่ะ
อันตรายมาก
นี่ฉันจะขึ้นยังไง
ก็ข้ามมาสิคะ ตายแล้วกระเทยดูซิอะไรเนี่ย นี่ไปดูตรงขอบนู้นดีกว่าไหม
ฉันไปไม่ได้ค่ะ
ขอบขอบตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะมันมันสามารถ
ฉันโดนมดกัด
มันสามารถ เอามือเอื้อมแล้วก็เด็ดเอา
ฉันพายไปไม่ได้ค่ะ
บัวได้ป่ะ ตรงนี้ขออภัยนะตอนนี้อิ่มมากเลยทุกคน
แล้วเราเดินไปขอบขอบเนาะ
อิ่มส้มตำ
ไหนบัวนะ ไหนบัว
นี่
ฮะ
มีเด็กๆนะฮะ
ไหนบัว
ฟังนี่มันเดินบ่ได้เด้มันต้องไปคันแท่หน้า
สวัสดีครับ
นี่ดิ
ไป
ฟังนี่
เห็นไหม
ไปดู
มันต้องไปคันแท่หน้า
นี่ทุกคนเห็นบัวไหม นี่ไง เนี่ย เออเนี่ยบัวบัวบัว
นู่นนู่นดอกมัน
คืออะไรอ่ะได้แผลเหรอ
มาค่ะ
เอ้าไปไหน
เอ้าก็จะไม่ไปตามขอบหรอคะ
อ๋อไปทางนี้เหรอ อุ๊ยได้อยู่เป็นครัวป่าไผ่ได้อยู่ ได้
คุณแม่มาก
ทำทำอาหารได้อยู่นะที่เนี่ย
ให้ดูธรรมชาตินะคะ
ดูลมเย็นมากเลยทุกคนฉันจะตกกันแทนาหรือเปล่า
อุ้ยนี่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 แต่ว่ามันแก่แล้วนะคะแล้วก็มีผักอะไรนะอันนั้นเขาเรียกว่าผักอะไรอ่ะ
สวยมากเลย
นั่นน่ะ
อะไรอ่ะผักอะไรผักหนามหรือเปล่า
มันกินได้นะคะ
ผักหนาม
ไม่ใช่นะ
ผักตบชวา ใช้บำบัดน้ำนะทุกคนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผักตบชวานะอันนี้คือผัก
ไม่ใช่เหรอ
ผักพายนะภาษาลาวผักพายนะ
อืมสวยจังเลยอ่ะ อ๋อผักพายอ่ะไม่ใช่ผักตบชวาเหรอ
ไม่ใช่ผักตบชวาอีกนี่ไงดอกมันทุกคน
อุ๊ยแต่ฉันเห็นแล้วสองดอก นี่ดอกหนึ่ง
ดูสิคะ
อันเนี้ยดอกสีชมพูนะสวย แต่ดอกเนี้ยสีแดง <laughs> พ่อเด็กกัดค่ะพี่น้อง ดูดีมันกำลัง มันกำลังเป็นฝักนะทุกคนนะ แต่ว่าเราไปไม่ได้อะเสียดายมากเลยอะถ้ามันเป็นเรือที่แบบว่าสามารถพายไปได้อะ เราก็จะได้ เราก็จะได้แบบว่า ได้ไปสัมผัสบัวถึงที่แบบใกล้ๆอะเนาะ
อ๋อนี่ไงเธอ เห็นไหมดอกบัว มาซูมสิคะ มาซูมค่ะ
ฉันจะคันไหมอะฉันเริ่มคันแล้วนะเพราะว่าฉันใส่กางเกงขาสั้นอะ เนี่ยไอ้สวยอะทุกคน <laughs> สวย มันคุ้มไหมเนี่ยกับฉันมารายการเธอเนี่ย ต้องมาเป็นตากล้องถือตามเธออีก
ชอบกัดฉันทำไมล่ะ
นี่ดูทุกคนดู ดอกนี้สวยมาก ใหญ่มากแล้วก็สวยมากเลยค่ะ นู่นตรงกลางบ่อก็มีนะมีฝั่งนู้นก็มีดูนะคนนั้นลงไปแล้ว นี่ไงให้น้องเขาลงไปนี่ไงแล้วก็ ให้น้องเขาเขาลงเขาเปียกแล้วเนี่ยให้น้องเขาลงไปแล้วก็ไป ไปเอามาให้ไง ได้ไหมล่ะ แต่เธอจะเอาไปทำไม
ฉันไม่ได้เอานี่ไงดอก
หล่อนกินเป็นเหรอคะนี่ไงอันนี้กินได้
กินเป็นสิคะทำไมฉันจะกินไม่เป็น
นี่นี่เอานี่เอาเอามือเอื้อมนี่ทุกคนมันคู่กันเนี่ยมันมีฝักที่เป็นเป็นฝักแล้วแล้วก็อีกที่เป็นดอกเออเอาที่เป็นฝักมาเออนั่นแหละได้กินได้นี่ทุกคนดูก่อนนะนี่สวยอ่ะดึงดึงค่ะดึง
หักไม่ใช่หรอหักเอาเนาะ
เออก็หักไง เออนั่นแหละ โอ้ยได้แล้วหนึ่งอันทุกคนดู ไปเดี๋ยวเราไปหานี่อันที่สอง